ก็จะเป็นชุดสายหน้าแบบ ไม้ตายเบาไร้สารตะกั่วมีวิธีการตั้งง่ายๆนะครับ 2 ขั้นตอนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆน้าๆน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมีชุดสายหน้ามานำเสนอนะครับ ก็จะเป็นชุดสายหน้าแบบ ไม้ตายเบาไร้สารตะกั่วนะครับแน่ พอดีมีเพื่อนๆนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาในช่อง YouTube ผมนะครับว่า ไม้ตายเนี่ยสามารถทำให้มันเป็นไร้สารได้ไหมนะครับ เพราะว่าผมเคยเห็นผมทำคลิปที่ไปเกี่ยวกับไร้สารตะกั่วนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมาลองทำคอนเทนต์นี้ดูนะครับ ผมว่าทำได้นะครับทำได้จริงตกได้จริงนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ก็มีวิธีการตั้งง่ายๆนะครับ 2 ขั้นตอนนะครับ ในการตั้งแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า ผมมีวิธีการขึ้นสายหน้าอย่างไร แล้ว 2 ขั้นตอนในการทำเนี่ยจะทำอย่างไรนะครับโอเคนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะเราก็อยู่กันที่บ่อตกปลารอมิคอฟฟี่นะครับแถวสิงห์ปาร์คนะครับจังหวัดเชียงรายนะครับ เลยสิงห์ปาร์คมานิดนึงครับอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันครับว่าผมมีวิธีการขึ้นสายหน้าอย่างไรนะครับ แล้วก็ 2 ขั้นตอนในการตั้งอย่างไรนะครับ ครับผมมาดูวิธีการขึ้นสายหน้าก่อนนะครับ ก็สายหน้าวันนี้นะครับผมใช้ คันระยะ 2.7 นะครับของ V h y b i n นะครับไผ่ข้อดำนะครับ ก็วิธีการขึ้นสายหน้าครับก็สายจากปลายคันนะครับ ก็มาเจอ stop line ตัวบน 1 ตัว ที่เสียบทุ่นตัวทุ่นนะครับ แล้วก็ ที่ stop line ตัวล่างนะครับใส่แค่นี้ครับวันนี้ตกใกล้ๆครับวัดเบาๆนะไม่ต้องแรงมากครับ ก็ใส่ตัวเดียวก็พอนะครับ แล้วก็มาเจอชุด เป็นชุด ลูกหมุนนะครับ ลูกหมุนตัวนี้นะครับใช้เป็นตัวแทน ตัวตะกั่วนะครับ ใช้เป็นตัวล้างตัวทุ่นให้จมลงนะครับ เนี่ยนะฮะคือไร้สารตะกั่วจะไม่มีตะกั่วในชุดสายหน้าเลยนะครับก็ คำว่าไร้สารนะครับมาจากคำว่าไร้สารตะกั่วนะครับ ผมได้อธิบายไว้แล้วนะครับใน EP ที่ 50 นะครับ เพื่อนๆถ้าอยากรู้ก็ลองไป search ดูนะครับคำว่าไร้สารตะกั่วมาจากอะไรนะครับ แล้วก็มาเจอชุด ตะขอนะครับ ชิ่งหน้าผมใช้ชิ่งหน้า 5 เซนนะครับ ชิ่งสั้นนะครับ ชิ่งสั้น ก็ที่ตะขอก็ใส่ stop line ไว้ 1 ตัวนะครับ เพื่อวันนี้เราตกปลานิลนะฮะเพื่อเอาไว้กันฟันปลานะครับปลานิลเป็นปลาที่ฟันค่อนข้างคมนะครับ แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือ เวลาเราใส่อาหารจับจีบนะครับ มันจะจับตัวตะขอได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้ผมได้อธิบายไว้หลาย ๆ คลิปนะครับที่ผมทำไว้นะครับ โอเคนะครับ ส่วนตัวทุ่นวันนี้นะฮะเป็นทุ่นที่สั่งทำพิเศษนะครับ จากนาเวฟนะครับเป็นทุ่นตัวเล็กนะครับเป็นทุ่นใช้ตกไร้สารเลยก็ได้นะครับ จะหรือว่าจะทำเป็น ไม้ตายเบาอย่างผมทำนี่ก็ได้นะครับเป็นทุ่นขนาด5 มิลนะครับความยาวประมาณ2 เซนนะครับ5 มิล2 เซนนะครับตัวข้อสีเป็นข้อสั้นนะครับข้อเล็ก นะความยาว11 ข้อสีนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งทุ่นกันครับว่าจะตั้งอย่างไรนะครับผม เดี๋ยวมาชมขั้นตอนแรกนะครับก็ขั้นตอนแรกก็เป็นการชั่งทุ่นกับตัวลูกหมุนนะครับแล้วก็ตะขอนะครับให้เราใส่ตัวตะขอกับลูกหมุนไว้เลยนะครับ นะครับขั้นตอนแรกครับ ลูด line stopper ครับลงมาใกล้ๆกับตัวลูกหมุนนะครับเราจะมาดูว่าลูกหมุนกับตะขอนะครับสามารถดึงตัวทุ่นลงไปกี่ข้อสีนะครับเป็นการดูว่าน้ำหนัก ไอตัว ลูกหมุนกับตัวตะขอนะครับดึงตัวทุ่น ลงกี่ข้อสีนะครับ โยนไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้ดูนะครับ ลูกหมุนกับตัวตะขอนะครับดึงตัวทุ่นลงไป เหลือ1ข้อนะครับ1ข้อสีนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับ นี่ฮะ ก็ ถ้าเพื่อนๆอยากให้มันโผล่ขึ้นมาเยอะกว่านี้ก็เปลี่ยนเบอร์ลูกหมุนนะครับเปลี่ยนให้เป็นเบอร์เล็กลงนะครับหรือว่าทุ่นเพื่อนๆมันลอยขึ้นเยอะนะครับเพื่อนๆก็ เปลี่ยนตัวลูกหมุนให้เป็นเบอร์ใหญ่ขึ้นนะครับก็แล้วแต่ว่าจะชอบ ดูความสูงเท่าไหร่นะครับของตัวทุ่นนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนแรกได้แล้วครับนี่ฮะ เนี่ยเหลือ1ข้อนะครับ1ข้อสีนะครับ โอเคนะครับขั้นตอนที่2นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับโดยการลูด stopper ขึ้นนะครับกับตัวทุ่นนะครับเพื่อวัดระดับน้ำนะฮะวันนี้ผมจะเมื่อกี้เราตั้งทุ่นไว้กับตัว ลูกหมุนนะครับ1ข้อสีนะฮะแต่ตอนนี้เราหาระดับน้ำเนี่ยผมจะให้ตัวทุ่นโผล่ขึ้นมา3ข้อสีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ รูด line stopper ขึ้น แล้วก็โยนไปตรงจุดที่เราจะตกจริงเลยนะครับแต่ไม่โยนสุดสายนะครับถ้าเราโยนสุดสายปุ๊บเนี่ยเวลาเราใส่อาหารมันจะกลายเป็นตกลังทันทีนะครับ เราจะไม่ตกลังนะครับเราจะตกเป็นไม้ตายเบานะครับเป็น90องศาเลยนะครับ ตัว ลูกหมุนจะดึงทุ่นนะฮะขึ้นมา90องศานะครับ เราจะโยนไม่สุดสายนะครับ ห้ามโยนสุดสายนะครับถ้าโยนสุดสายตัวอาหารมันจะกลายเป็นตกลังทันทีนะครับ โยนไปจุดที่เราคิดว่า เราจะโยนให้แม่นที่สุดนะครับเราจะตั้งไว้ที่3ข้อสีนะครับ ตัวนี้ยังไม่ได้ครับ โผล่ขึ้นมาเยอะเกิน โยนไปเลยครับ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมตัวทุ่นให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็หาระดับน้ำนะครับตั้งไว้ที่3ข้อสีนะครับนี่ครับประมาณนี้นะครับ อันนี้ถือว่าได้แล้วนะครับ ก็ขั้นตอนก็มี2ขั้นตอนนะครับส่วนชุดสายหน้านะฮะเวลาลงถึงพื้นก็จะเป็นลักษณะไม้ตายนะครับตัวลูกหมุนจะนอนพื้นนะครับตัวตะขอจะนอนพื้นนะครับส่วนสายหลักก็จะตั้ง90องศานะครับการตกแบบนี้อย่าโยนสุดสายนะครับถ้าโยนสุดสายปุ๊บมันจะกลายเป็นตกลังทันทีนะครับ ก็ ให้โยนไปตรงจุดที่เราวัดระดับน้ำจริงนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตกจริงกันเลยนะครับ ส่วนอาหารที่จะใช้ในการตกวันนี้นะก็เป็นตัวนี้ครับฟิตฮุกนะครับซองสีเขียวนะครับของเชียงรายฟิชชิ่งผสมเป็น2อย่างนะครับเหมือนเดิมครับก็นวดนิ่ม1ชุดนะครับก็ตีเป็นผงเพื่อจับจีบอีก1ชุดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาตกจริงกันเลยครับ นี่ครับ ใส่อาหารเข้าไปนวดนิ่มนะครับ ชุดแล้วก็ ตัวผงจับจีบไว้ที่สายนะครับ เป็นตัวอ่อยเฉยๆนะครับตัวนี้ ไม่ต้องโยนสุดสายนะครับ โยนไปที่เราตั้งระดับน้ำครั้งแรก ถ้าโยนสุดสายปุ๊บจะกลายเป็นตกลังทันทีนะครับถ้าทุ่นจมหมดดอกแสดงว่ามันเป็นลังนะครับ ถ้าทุ่นมันจมหมดนะ เพื่อนๆก็ลากเข้ามาหน่อยนะครับ มันต้องโผล่ขึ้นมา3ข้อสีนะฮะ อันนี้มัน ไม่ทันโผล่ครับมันกินเลยครับ <laughs> นี่ฮะ นี่ครับเต็มปากครับเต็มปากปลาทับทิมเล็กครับ นี่ครับใส่ติ่งนวดนิ่มนะครับ แล้วก็อาหารจับจีบไว้นะครับลักษณะแบบนี้ โยนไปเลย ไม่ต้องโยนสุดสายนะครับโยนสุดสายอย่างที่บอกครับ โยนสุดสายจะกลายเป็นตกลังทันทีนะครับ นี่ครับ จังหวะยกนะครับจังหวะยกตัวนี้ครับ จังหวะยกนะครับ โอ้ย สวิงไม่ได้เอามาครับหลุดไปเลย ปลานิลครับ นี่ครับปลานิลครับเต็มปากครับ นี่เห็นไหมครับตัว stopper นะครับ กันฟันปลาได้ดีนะครับ ตัวนี้ครับถือว่า มันนี่นะครับ ปลานิลนะครับเต็มปาก ครับผมเดี๋ยวมาสรุปอาการของทุ่นในวันนี้นะครับ ก็ตัวทุ่นเราตั้งไว้ที่3ข้อสีใช่ไหมครับ ก็จะมีอาการยกนะครับปึ๊บอย่างเงี้ยยกอย่างนี้วัด มีตัวนะครับ 100% นะครับแล้วก็อีกอาการหนึ่งก็คือวูบจมนะครับตอกวูบจมอย่างนี้วัดมีตัวชัวร์นะครับ 100% นะครับแล้วก็อาการที่3นะครับเนื่องจากมันเป็นไม้ตายเบานะครับปลามันก็จะกินแบบเดินซ้ายเดินขวาอย่างนี้วัดก็มีตัวนะครับชัวร์ๆคือ3อาการนะครับก็คือวูบจมนะครับถอน นะครับแล้วก็เดินซ้ายเดินขวาอย่างนี้3อาการวัดมีตัวชัวร์แน่นอนนะครับ เดี๋ยวมาอธิบายขั้นตอนการตั้งอีกทีนะครับก็มี2ขั้นตอนนะครับขั้นตอนที่1ก็คือชั่งทุ่นกับตัวลูกหมุนนะครับ โดยการใส่ลูกหมุนและตะขอนะฮะเราจะตั้งไว้ที่1ข้อสีนะครับขั้นตอนที่2ก็คือการหาระดับน้ำจุดตกนะครับเราจะให้ตัวทุ่น โผล่ขึ้นมา3ข้อสีโดยการลูด stop line ขึ้นนะครับก็วัดตามจริงนะครับไม่ต้องโยนสุดสายนะครับโยนให้ใกล้เข้ามาหน่อยนึงนะครับถ้าเราโยนสุดสายปุ๊บมันจะกลายเป็นตกลังทันทีนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวทุ่นมันเป็นตัวทุ่นเบานะครับก็เวลาใส่อาหารปุ๊บมันจะลังทันทีนะครับให้เราโยนไม่ต้อง สุดสายนะครับโยนสัก 80% ของ การตกนะครับ ถือว่าใช้ได้แล้วครับวิธีการตั้งก็มี2ขั้นตอนง่ายๆนะครับ ก็สำหรับการตกไม้ตายเบาไร้สารตะกั่วนะครับก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่านะครับคลิปนี้นะฮะคงเป็นประโยชน์กับนักตกปลาหน้าใหม่ๆไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ Fishing Channel ด้วยนะครับก็ ทางช่องนะครับ ก็จะมีวิธีการตก ชิงหลิว ในลักษณะต่างๆนะครับ การตั้งการขึ้นสายหน้านะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นการตกชิงหลิวสปิวหน้าดินนะครับ แล้วก็ตีเหยื่อปลอมนะครับ ผมก็ได้ทำไว้หลาย EP นะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปติดตามในช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลากันเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ